ดวงคนเกิดราศีมีน เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2564 โชคลาภเด่น มีโอกาสรวย
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงผู้ที่เกิดราศีมีนเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2564 กันนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีมีนในเดือนนี้มี ดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนเนี่ยคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 14 เมษายนนะครับหรือผู้ที่เกิดวันเดือนปีใดก็ได้แล้วผูกเวลาเกิดออกมา ตกที่ราศีมีนพอดีนะครับเขาเรียกว่าลัคนาราศีมีนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับเริ่มจากไพ่ใบแรกตัวตนและวาสนานะครับได้ไพ่ใบนี้ The Moon นะครับสำหรับเรื่อง The Moon เนี่ย ถ้าเป็น เรื่องทั่วๆไปเนี่ยก็คือเดือนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างเครียดค่อนข้างตึงนะครับเป็นเดือนที่ต้องใช้ความคิดเยอะนะเป็นเดือนที่เรียกได้ว่า จิตตกกว่าที่ผ่านมานะครับเป็นเดือนที่รู้สึกตึงๆสักหน่อยในเดือนนี้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนนะครับทำอะไรก็รู้สึกไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่ นะครับต่อมาในเรื่องของการเงินนะครับได้ไพ่ใบนี้ Knight of Swords นะครับก็ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงว่าเดือนนี้เนี่ยก็จะวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งไปกับเรื่องของการหาเงินนะครับเดือนนี้เนี่ยเรื่องการหาเงินเนี่ยก็จะเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะแต่ว่าก็จะได้นะครับมีโอกาสที่จะได้มานะครับสำหรับเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เสียอะไรมากมายนะแต่ว่าอาจจะเหนื่อยขึ้นนะครับอาจจะมีคู่แข่งมีอุปสรรคหน่อยนะครับแต่ว่าก็ต้องฝ่าฟันนะครับต้องดิ้นรนถึงจะสำเร็จ ต่อมาครับเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงได้ไพ่ใบนี้เดวิลนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยก็ ไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะถ้าไพ่เดวิลขึ้นในตำแหน่งนี้นะครับก็จงระมัดระวังคนรอบตัวนะระวังเพื่อนกลายเป็นศัตรูระวังเพื่อนหักหลังนะครับถ้าทายอย่างเบาๆเนี่ยก็คืออาจจะมีเรื่องขัดผลประโยชน์กันนะครับโดนเพื่อนเอาเปรียบนะครับถ้าเบาๆนะถ้ากลางๆเนี่ยก็คือเริ่มจะไม่ไว้ใจกันละนะเริ่มจะ ขัดผลประโยชน์หรือแทงข้างหลังกันเลยนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการเข้าสังคมใหม่ๆนะเพราะว่าบางคนเนี่ยการที่เราจะไปหาเพื่อนใหม่ๆเนี่ยบางทีเนี่ยคนเราก็รู้หน้าไม่รู้ใจนะครับรู้นิสัยก็ไม่รู้สันดานนะบางทีเนี่ยเราอย่าไปเชื่อใจใครซะหมดนะครับต่อมาเรื่องของครอบครัวนะได้ไพ่ใบนี้9ถ้วยนะครับ9ถ้วยเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าขึ้นในตำแหน่งนี้เนี่ยก็คือ ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับมีเรื่องที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจเกิดขึ้นในครอบครัวสักเท่าไหร่นะก็เป็นเรื่องปกติฮะผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะการที่มนุษย์มาอยู่ร่วมกันเนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามนุษย์อยู่ร่วมกันหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ยจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจเป็นเรื่องธรรมดา นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปนะครับเรื่องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ ได้ไพ่แล้วก็ลูกน้องบริวารได้ไพ่ใบนี้ ไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นในตำแหน่งนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะในเรื่องของการงานนะครับสำหรับใครที่ได้งานใหม่ในเดือนนี้หรือว่า อาจจะทำธุรกิจทำอาชีพเสริมต่างๆในเดือนนี้เนี่ยคืออย่าคิดอย่างเดียวฮะต้องคิดต้องวางแผนแล้วก็ลงมือทำไปเลยถือว่าใช้ได้นะแรกๆอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยนะครับเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าก็ไปได้นะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นตำแหน่งนี้คือไปได้นะครับ อุปสรรคปัญหานะครับได้ไพ่ใบนี้ judgment นะ judgment เนี่ยกำลังบ่งบอกว่า สิ่งเก่าๆนะฮะ สิ่งที่คุณเคยทำเอาไว้นะครับอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณทำเป็นคนที่ทำดีคอยช่วยเหลือคนอื่นมาตลอดเนี่ยก็จะไม่มีอะไร นะแต่ถ้าสำหรับคนที่ เคยทำไม่ดีอะไรไว้เนี่ยเดือนนี้เนี่ยกรรมจะมาสนองเรานะเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ควรจะ เข้าวัดทำบุญนะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะครับจะดีมากๆเลย ต่อมาเรื่องของความรักนะได้ไพ่ใบนี้ Hierophant นะครับก็สังฆราชานะชื่อไพ่ใบนี้ก็สำหรับคนโสดนะก็มีหลายนัยยะอยู่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นในตำแหน่งนี้ตำแหน่งแรกก็คือเดือนนี้จะเงียบๆสักหน่อยนะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความรักต่อมาก็คือมีโอกาสที่จะได้คู่นะครับเป็นคนที่มีความรู้มีโอกาสที่จะได้คุยกับคนที่เก่งแต่ว่าค่อนข้างที่จะ ยึดติดกับอะไรเดิมๆสักนิดนึงนะครับเป็นคนที่ หัวโบราณใช้คำว่าหัวโบราณดีกว่าเนาะนึกคำออกแล้วใช้คำว่าค่อนข้างหัวโบราณสักหน่อย นะครับหรือมีโอกาสที่จะได้ แฟนเนี่ยเป็นพวกครูบาอาจารย์หมอหรือคนที่ ทำงานในสายงานด้านของพวกกฎหมายอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับคนโสดเนาะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยเดือนนี้ความสัมพันธ์ก็คือ ไม่ดีไม่ร้ายฮะถือว่ากลางๆก็แล้วกันใช้คำว่ากลางๆนะไพ่ใบนี้บอกถึงความสัมพันธ์เนี่ยไม่ดีไม่ร้ายนะครับต่อมาเรื่องการเดินทางและสุขภาพนะครับได้ไพ่7ถ้วยเนาะ ก็คือจริงๆเนี่ยคุณมีแผนที่จะไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะแยะเต็มหัวคุณเลยนะครับแต่ถามว่าได้ไปไหมเนี่ยก็คือ อาจจะเขาเรียกว่าไง ไม่ค่อยเป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่ มีโอกาสได้ไปแต่ว่าก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่แพลนไว้นะครับอย่างสมมุติจะอยากไปเที่ยวอย่างเงี้ยบางทีเราวางแผนมาดีมากเลยแต่วันที่ไปเที่ยวฝนตกนะมีอะไรไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรื่องการประสบความสำเร็จได้ไพ่ใบนี้ เจ็ดไม้เจ็ดไม้กำลังบ่งบอกถึงว่าเดือนนี้เนี่ยต้องสู้ต้องฝ่าฟันต้องดิ้นรนนะมีอุปสรรคปัญหาแต่ก็มีโอกาสได้นะไม่เหนื่อยฟรีนะใช้คำว่าไม่เหนื่อยฟรีนะครับถ้าไพ่ไม่ดีขึ้นในตำแหน่งนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเหนื่อยฟรีได้นะครับ เรื่องการงานได้นี่ King of Swords นะก็บอกไปแล้วนะว่าเรื่องการงานเดือนนี้ถือว่าใช้ได้นะครับไพ่ King of Swords ขึ้นไม่เสียนะไพ่ดาบที่ไม่เสียหลักๆจะมีอยู่2ใบนะก็คือ King of Swords กับ Eight of Swords นะครับก็คือชนะอุปสรรคปัญหาส่วนถ้าเป็น Knight เนี่ยก็เหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยกว่า2ใบนี้นะครับก็ มีเรื่องที่ต้องสู้ต้องฝ่าฟันต้องดิ้นรนนะครับแต่ถ้าจำเป็นเนี่ยก็เข้าหาผู้ใหญ่ก็ดีเหมือนกันนะสำหรับไพ่ใบนี้ เรื่องโชคลาภนะครับได้ไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune มีโชคลาภนะครับเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะโชคลาภเนี่ยอาจจะมาจาก เรื่องของบ้านหรือรถนะอาจจะเป็นเลขบ้านเลขรถหรืออะไรที่เกี่ยวกับทำนองนี้นะครับมีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้เนาะต่อมาเรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเรื่องอันตรายต้องระมัดระวังได้ไพ่สี่ถ้วยสี่ถ้วยขึ้นในตำแหน่งนี้เนี่ยก็คือไม่ค่อยได้ดั่งใจว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะไม่ได้ดั่งใจนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่รู้สึกแบบ โดยภาพรวมเราไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่มีปัญหาเรื่องจิตใจนิดหน่อยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะก็ขอให้คนเกิดราศีมีนเนี่ยสู้ไปก่อนนะเดี๋ยวเรื่องดีๆก็จะเข้ามาเองนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ